บายดีและกะสวัสดี เอฟ ซี หักแพงกันเมื่อสุขุสุขคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องอ้อมกะมีภารกิจมาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นผากเงินมา หาเออหาเงินมาพันหนึ่งเนาะมาซื้อข้าวให้แม่น้องปลาวาฬน้องอ้อมกะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ผากเงินมา ซื้อข้าวให้แม่น้องปลาวาฬกะขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อสาธุเดี๋ยวน้องอ้อมกะตอนนี้น้องอ้อมกะซื้อข้าวมาแล้วเนาะน้องอ้อมว่าสิเอามามอบให้เพิ่นแต่เว้นพุ่นเลยเนาะแต่น้องอ้อมค่าเวียกค่างานกันเลยได้มามอบตอนค่ำเนาะน้องอ้อมกะไปซื้อข้าวมาแล้วกับคุณแม่เนาะซื้อข้าว สามสิบโลเนาะสามสิบโล จักเท่าใดเนาะน้องอ้อมกะ คุณแม่เพิ่นเป็นคนจ่ายเนาะน้องอ้อมบ่แบบไปนํอยู่แต่ว่าบ่ได้เป็นคนซื้อเนาะให้คุณแม่เป็นน้องอ้อมเอาเงินให้คุณแม่จ่ายเองน้องอ้อมบ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะเพิ่นฝากเงินมานะพันหนึ่งเนาะน้องแต่น้องอ้อมก็ซื้อข้าวมาแล้วแล้วก็มีข้าวต้มขนมให้น้องปลาวาฬให้อะไรเนาะเหลือเหลือเงินเหลือเงินจากซื้อข้าวก็ซื้อข้าวต้ม ขนมให้น้องปลาวาฬกับซี้นหมูให้แม่น้องปลาวาฬให้แหละเนาะอันครึ่งโลเนาะน้องอ้อมบ่ได้ไปตลาดก็เลยซื้อในห้างค้านี่เขามีเรือซ้ำนี่เนาะน้องอ้อมบ่ได้ไปตลาดซ้ำเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วน้องอ้อมก็เลยบ่ได้ไปเนาะแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่เนาะเป็นอันข้าวต้มขนมบางน้องอ้อมซื้อมาให้น้องปลาวาฬ เพิ่นก็เป็นไข่เนาะน้องอ้อมก็บ่อยากซื้อแบบหลายให้เพิ่นเนาะของของหวานเพราะว่าเพิ่นสิบ่สบายให้ก็นั่นเนาะนี่มื้อนี้เพิ่นก็ไปหาหมอเนาะแม่เพิ่นแล้วค่ะนี่ก็มี ชิ้นหมูเครื่องโลแล้วก็นี่เนาะ แล้วก็คุณป้าเพิ่นอยู่พุ่นเนาะกับคุณแม่คุณแม่ก็หากมาแต่ตัดอ้อยเนาะ สบายดีเด้อ สบายดีคุณแม่
สบายด
โอ้เพิ่นีมาเกี่ยวมาเคือเนาะ
เพื่อให้
อ่าจะนั่งอยู่นี่เลย
นั่งนี่เลยวะ
โน้ย
นั่งนี่เลยสิ เอานั่งมานั่ง
ตอนนี้น้องอ้อมก็โจมเขามาให้เพิ่นแล้วเนาะน้องอ้อมก็ซื้อมาประมาณน้องอ้อมออกมาซื้ออันคำเติบแล้วเนาะเพราะว่าน้องอ้อมหากมาแต่เฮ็ดเวียกแล้วน้องอ้อมจะเอาข้าวต้มให้
เอาประวาน
ข้าวต้มขนมให้น้องปลาวาฬเลยอ่ะน้องปลาวาฬ
อ่าวานสบายดีก่อน
ขอบคุณก่อนขอบคุณครับเร็วๆอ่าโอ้เพิ่นมาแต่ละมือเพิ่นกับบ่น้องอ้อมมาหาแต่ละเทื่อเพิ่นบ่เคยเข้ากล้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนขี้ดื้อเพิ่นจะน้อยเพิ่นกับปากเนาะ
อ่าขอบคุณเด้อ เออเออ ไข่
น้องอ้อมก็ซื้อซี้นหมูให้เพิ่นครึ่งโลเนาะแล้วน้องอ้อมก็สิถามเพิ่นเลยว่ากินข้าวสามสิบโลนี่จักเดือนหมดบาดนี้
ก็สิได้ดอกเดือนป่า
ป้า
นี่แหละสอง
สองคนกินเนาะ
เนี่ย
โน้ยสองคนกินกะเฮิงเติบอยู่ดอกเนาะ ผู้ใหญ่จากพังไทยเนาะเพิ่นซื้อข้าวมาให้แม่น้องปลาวาฬเนาะแล้วน้องอ้อมก็สิถามเลยเนาะเพิ่นให้ผากมาถามว่า อันดินนี่เจ้าจ่ายเบิดเท่าใดแล้ว
จ่ายไปเบิด หมื่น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 แปด
เจ้าบ่ดินดินนี่มีราคาเท่าใดดินไร่หนึง
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าอ๋อ
แต่จ่ายไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยกับบ่มี
เจ้าจ่ายเบิดเท่าใดแล้วซะตอนนี้
ยังเหลืออยู่เจ็ดพัน
อ๋อยังเหลืออยู่เจ็ดพันเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย
ยังติดเพิ่นเจ็ดพัน
เพิ่นจ่ายไปเบิดแล้วประมาณหมื่นปลายเนาะเพิ่นยังเหลืออยู่เจ็ดพันเพิ่นว่า
เลย แต่เงินตัดอ้อยเงินอันนี้แหละหาบ่ได้ใส่ ตัดอ้อยแน่กับอันนี้แน่ได้เทื่อละพันได้เทื่อละห้าร้อยแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อโดย
จ่ายมาตั้งแต่หึงแล้ว
ก็เพิ่นมามาอยู่นี่แต่หึงแล้วเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย
อืมสิบปีเลย
เพิ่นก็มาอยู่แต่หึงแล้วเพิ่นก็จ่ายไปทีละพันทีละห้าร้อยหั่นแหละเนาะ
พอดมันก็
น้องออมก็ซื้อข้าวมาสามสิบโลกลับไปซื้อกับคุณแม่แล้วเอาออกมาเกือบบ่ได้เพราะว่าดินทรายหลายแห้ง
พอไปให้
<laughs> ดินทรายโคตรหลายหลายเนาะในเฮือนในเฮือนเออแต่หันเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย พาดมื้อนี้บ่ได้ไปตัดอ้อยบ่
นี่ปลาวานไข่ไปพาไปซักยาก็เลย ไข่ไปเศร้า
อ๋อเพิ่นเป็นไข้เนาะ
ไข่ เลยบ่ได้ไปเห็ดเนี่ย
อ๋อเพิ่นหากะเป็นมื้อนี้บ่ไข้ฮะ
เป็นแต่คืนนี่
เป็นไข้แห้งค่ะบ่
ไข่สั่นหนาวนะก็เลยเอาเลยซักยา
อ๋อ
ซักมาเช้านี่ที่เขามาเข่าสโลมให้คนในหลุมเออเอาไป ย้อนไปเอามาใส่
เขาสโลมเนาะเพิ่นเป็นไข้ไปตากแดดว่าจึงว่าเป็นไข้
เดี๋ยวมาเห็น จักเป็นกันหลายคนรู้ไม่เท่ากับเป็นแบบไข่แบบ
อ๋อ
อยู่กับไข่สั่นขึ้นนะ
อ๋ออากาศมันเปลี่ยน
กลางคืนน่ะนะ ไข่แล้วหนาวนะ
โดย
เลยก็เลยไปบ่ได้ล่ะ
โดย อ๋อมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปตัดอ้อยเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพิ่นพาน้องปลาวาฬไปหาหมอเนาะน้องปลาวาฬบ่สบายเพิ่นว่า แต่ก็มีเงินพาเพิ่นไปซักยาอยู่บ่
เออกับบ่ได้เงินตัดอ้อยเรือมาแหละ
อ๋อเพราะว่าน้องอ้อมก็
เรือมาให้เพิ่น
ไปซื้อข้าวมากับบ่เหลือซ้ำเนาะก็ซื้อเรือก็ซื้อซีนหมูกับขนมให้น้องปลาวาฬเนาะน้องอ้อมคันว่าเรือน้องอ้อมก็สิเอามาให้เพิ่นไปพาน้องปลาวาฬไปหาหมอไปซื้อยงซื้อยามากินเพิ่นกินยาแล้วบ่น้องปลาวาฬนะ
อันซักแล้วก็บ่ได้กินแหละ
อ๋อ
ก็ซักยามาเช้านี่
ไปซักแต่เช้านี่เพิ่นบอก
ก็เขามาเขาสโลมให้เทิกกันเลยก็ซักยาเลยเดี๋ยวซักยามากิน
อ๋อโดย
ก็ได้ซัก
ยันว่าไปไปหาเพิ่นอยู่คลินิกเลย
บ่อยู่หาหาในนี่เขามาเขาโทรเอามาเด้
อ๋อโดยโทรให้เพิ่นเข้ามา
เขามาเข้าสโลมให้
อ๋อ แล้วก็น้องอ้อมสิให้เจ้าขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นผากเงินมาซื้อข้าวให้เจ้าสามสิบโลเนาะเพิ่นอยู่ทางผังไทยเนาะ
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาซื้อข้าวให้น้องปลาแม่น้องปลาวาฬก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรง
โดยสาธุเนาะเพิ่นก็ว่าอันข้าวสามสิบโลนี่กินได้กับสิฮอดสองเดือนพู้นแหละ
ประมาณเดือน เออทำย่างหั่นก็ย่างดู
อ๋อ
ที่เพิ่นให้มา
แม่หันก็ยังอยู่ประมาณสิบโลเนาะ
อืม
เพิ่นอืมเพิ่นก็ยังอยู่ประมาณสิบโลเดี๋ยวน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งเฮือนครัวเพิ่นว่าเพิ่นมีหม้อแหกแตกกระโปะหรือบ่เนาะหรือว่าหรือว่าขาด คือเอิ้นอันใดน้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งเนาะ
อันนี้นะบอกเพิ่นเลยนะไปฝากไว้เพราะว่ามันบ่มีบ่อนไว้
อ๋อเพิ่นก็สิเอามาไว้อยู่ไสบัด
เออเอาไว้เฮือนน้องอ้อมบัดเบิดแล้วก็สิเอามากินบอกไว้ว่าสิโลดเพราะว่าจักหน่อยว่าเอาไปขายไว้ เนาะ
อ๋อโดย
เราต้องผากเพราะว่ามีบ่อนไว้แล้วมันเปียกแล้วฝนตกแล้วมันมันเปียกแล้ว
เพราะ อ๋อมันเปียกเนาะต้อง
แต่เสื้อผ้ายังเปียก
โดยเพิ่น
กับข้าวมันก็สิเปียกเลย
โดยเพิ่นสิเมื่อผากไว้อยู่เฮือนน้องอ้อม
ต้องไปผากไว้ เบิดแล้วก็ไปเอา
บาดบาดเพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นก็เมื่อตักเอามาทีละน้อยเนาะคันว่าเอามาหลายก็
อืม พอมันเปียกมันบ่มีบ่อนนั้นมันมันบ่ทันได้โลก
โดย พา
มันหัว
ได้น้องอ้อมสิพาพ่อแม่ป้าลงไปเบิ่งครัวกินเพิ่นเนาะว่ามีหม้อแหกแตกกระโปะหรือบ่หรือว่าขาดเรืออันใดเนาะคันว่าเพิ่นขาดเรืออันใดก็
มันหัว มันก็สิไหลหัวได้ อืม
อัน อืมโห
เฮ้ยมันตกแล้วมันบ่มีบ่อนไว้อ้อมนี่มันก็หัวมันเข้าแล้วมันไว้บ่ได้แล้วก็สิได้เอาไปไว้เฮือนอ้อมมันแหละ
อ๋อ โดยผู้บอน
อืมมันไว้ไว้ที่นั่นแหละ
นี่ก็เป็นบ่อนเฮือนเพิ่นนอนเนาะก็บ่ได้คู่ของปานใดเนาะก็ว่าอันน้อยๆหนึง
เวลามันหัวมันไหลนี่มันก็ไหลลงหมดจุดแป้นนะ
อ๋อโดย
มันบ่มีบ่อนนั้นมันบ่มีอันนั้นฝนตกแล้วมันสิไหล
ป้าอันนี้ก็เป็น
ยามมันตกยามเฮาบ่อยู่เขาว่าฝนสิตก
โดยอันนี้ก็เป็นครัวกินเพิ่นเนาะหม้อแหกแต่กระโปงก็มีอยู่บ่
มีอยู่เลยนะเดี๋ยวนะ
อ๋อหม้อหม้อแกงหาอันใบน้อยๆนะ
อืม
อ๋อหม้อแกงกะใบน้อยๆเนาะพ่อแม่ป้าลูกเอ้ย
อืม
แล้วก็มีกระทะอันหนึงแล้วก็ หม้อนึ่งข้าวนี่ก็ผู้ป้าดที่ตัวปากกระบุ้มพ่อแม่ป้าลูกเอ้ย
อืม
ถ้วยบ่วงก็มีใส่อยู่บ่
นี่ตัวเดียว
อ๋อเพิ่นก็มีอยู่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
เออเพิ่นซื้อให้เพิ่นให้มา
อ๋อมีคนให้เนาะ อันยังบ่มีไผบ่ไปตัดหายสาวฮะ
ยังบ่มีไผนะไปตัดให้เขายังบ่ว่างจากคน
อ๋อพากระจาดกันยังบ่ได้บ่ซะ
เขาว่าตัดอ้อยก่อน ยังบ่ได้ยังไง
อ๋อได้แต่ลังกะซีให้แน่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยบางน้องอ้อมมา อ่อน แจ้งข่าวดีเพิ่นมื้อนั้นน่ะเนาะมาแจ้งล่วงหน้าก่อนเนาะบัดมื้อเพิ่นเฮ็ดน้องอ้อมจึงได้ไปแก้มาให้เนาะแต่ว่ายังบ่ได้เนาะพากระจาดกับไม้แป้นเนาะคันว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากสมทบช่วยเข้ามากะช่วยติดต่อทางน้องอ้อมได้เด้อน้องอ้อมกะสิหาเป็นสะพานบุญให้เนาะน้องอ้อมก็อยู่ใกล้ๆกับเพิ่นนี่แหละเดี๋ยวมื้อใดเพิ่นตั้งนะกะ
เออ
น้องอ้อมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ อันเพิ่นก็ยังบ่ได้พากระจาดกับไม้แป้นเนาะได้แต่ลังกะสีเพิ่นว่าพาดกับค่าดินนี่กะเพิ่นก็ยังจ่ายบ่ทันเบิดยังอยู่ เจ็ดพันเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
เจ็ดพันเออ
เพิ่นเพิ่นก็จ่ายไปทีละน้อยหั้นแหละเนาะ
จ่ายทีละหน่อย
โดยเดี๋ยวนี้ไป
หาได้เลย
โดย
หาหาได้แล้วก็จ่ายไป
โน้ย คันว่าผู้ใหญ่ใจดีผู้ทานได้อยากช่วยเหลือกะติดต่อทางน้องอ้อมได้เด้อน้องอ้อมพร้อมสิเป็นสะพานบุญให้ตลอดเด้อพ่อแม่ป้าลูกเพราะว่าน้องอ้อมก็อยู่ไกลเพิ่นอยู่เนาะ เดี๋ยวน้องอ้อมสิถามเพิ่นเนาะว่าน้ำสางวางเพิ่นขวดมือนั่นน่ะได้ใช้แล้วบ่
ได้ใส่แล้วใส่วานหักขุ่นได้
อ๋อมันขุ่นบ่
จะไปเอาเพื่อนอ้อมมาใส่
อ๋อน้ำสางน่ะ อันมัน น้ำลายแล้วบ่มันเต็มแล้วบ่
ซ้ำเก่าหะแล้วมันบ่ค่อยออกมันมันอยากแห้งอะดิขอต้องลึกบ่ได้นี่
อ๋อมันขวดลง
ก็ได้สำนั่นเลย
ลงลึกบ่ได้เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพิ่นก็บ่มีน้ำสางใช้เพิ่นก็ขวดเอาแนวนั้นเนาะบัดนี้บัดมีต้นเหตุที่เฮ็ดให้น้ำมันขุ่นก็งัวโตนพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
งัวลงอะติ
งัวมันลงเนาะมันแบบว่ามันหิวน้ำแล้วมันก็ลงไปกินน้ำเนาะ เพิ่นก็บ่มีน้ำสางเนาะบ่มีน้ำก๊อกเพิ่นก็ต้องได้ใช้น้ำสางแบบนั้นไปก่อนเนาะ
แต่ว่าแม่
เพิ่นก็บ่มีหม้อแหกแต่ก็บ่ใช้เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพราะว่าคันว่าสิซื้อก็มันบ่มีเงินเนาะเพราะว่ามันก็ช่วงนี้มีหยังมันก็แพงเนาะเนาะตอนนั้นน้องอ้อมก็แบ่งถ้วยแบ่งบ่วงให้เพิ่นเนาะแต่น้องเพิ่นมาอยู่ใหม่ๆแล้วก็หม้อแหกแต่กระโปแล้วก็แบ่งให้เพิ่นอยู่น้องอ้อมก็ตาม แบ่งให้สมที่น้องอ้อมมีหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ว่า เขาวางน้องอ้อมซื้อวางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้เพิ่นก็สิฝากไว้อยู่เรือนน้องอ้อมเนาะเพราะว่าคันว่าไว้อยู่นี่มันก็ตามที่เห็นนั่นแหละเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพื่อนเพิ่นก็บ่เป็นตาแบบบ่เป็นตาไว้เนาะบัดเวลากลางค่ำกลางคืนบ่หรือว่าเวลาเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่อยู่เรือนก็มีคนมาโจมเอาไปจะเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เนาะ อันซื้อข้าวสามสิบโลนี่ก็ประมาณ ห้าแสนเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยห้าแสนแล้วก็น้องอ้อมซื้อของอยู่ของกินให้เพิ่นนั่นก็พอดีเบิดหกแสนเนาะพันหนึ่งก็หกแสนผู้คุณแม่เพิ่นก็ อันเอาเมื่อไว้อยู่เรือนเนาะเพราะว่าคันว่าเพิ่นไว้อยู่นี่คันว่ากลางคืนมาเวลาเพิ่นบ่อยู่เรือนพ่อแม่ป้าลุงคิดเบิ่งเนาะ <laughs> เวลาฝนตกลงมามันก็เปียกมันก็สิตกสารเนาะเพิ่นน้องอ้อมก็ถามเพิ่นแล้ว ค่าดินนี้เพิ่นยังจ่ายบ่ทันหมดเนาะยังเหลืออยู่ เจ็ดพัน ถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเหลือเข้ามาก็ติดต่อทางน้องอ้อมได้เด้อน้องอ้อมหับสิเป็นสะพานบุญให้ตลอดเวลาเลยเนาะกับไม้พากระจาดกับไม้แป้นเพิ่นก็ยังบ่ทันมีเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยกับ เสากับไม้หั้นแหละเนาะเพิ่นยังบ่ทันมีเพราะว่าคันว่าสิให้คนไปตัดให้ก็ เขาเขาเจ้าบ่ว่างเนาะช่วงนี้เป็นเวลายามแก่อ้อย ยามแก่อ้อยตัดอ้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าววางน้องอ้อมซื้อซี้นหมูมาให้หั้นแหละเนาะพานมื้อนี้ก็เริ่มค่ำแล้วน้องอ้อมก็ มื้อนี้น้องอ้อมก็คาเวียกเนาะก็เลยบ่ได้มามอบให้แต่เว้นน้องอ้อมว่าสิมามอบให้แต่เว้นพู้นแต่ว่าคาเวียกเนาะ ว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเหลือสมทบเข้ามาซอยน้องแม่ปลาวาฬก็ติดต่อทางน้องอ้อมได้นะน้องอ้อมสิอันถิ่มเบอร์ไว้ในหน้าจอเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะก็ได้แต่ลังกะสีหั้นแหละเนาะคันเพิ่นผู้แหละยังอีกเฮิงผู้แหละเนาะเพิ่นจึงสิได้เฮ็ดจนเฒ่าเขาเฮ็ดเวียกปลูกอ้อยตัดอ้อยแล้วผู้แหละเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเฮ็ดเวียกหั้นแหละตามที่พ่อแม่ป้าลูกเฮ็ดหั้นแหละเนาะน้องอ้อมก็บ่มีเวลาอยู่เฮือนได้ช่วงนี้น้องอ้อมก็ไปแต่ตัดอ้อยช่วยคุณแม่พู้นแหละเนาะ ว้ามื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะน้องอ้อมก็สิขอตัวเมื่อแล้วบัดนี้โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจน้องอ้อมกะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆขอสุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดกะ ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุและน้องอ้อมกะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ผากเงินมาซื้อข้าวให้แม่น้องปลาวาฬกะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อสาธุถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปแล้วบ๊ายบาย